ขบวนพาเหรดที่สนุกสนานจากการรวมของดีทั่วไทย และเหล่านางงามจากหลายเวที ในงาน Thailand Happiness Street Festival ที่จัดขึ้นบนถนนพระรามหนึ่ง จากแยกประตูน้ำถึงแยกราชประสงค์ ด้วยความตั้งใจที่จะฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เรียกคืนความสุขให้กับคนไทย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้เห็นว่าประเทศไทยกลับสู่สภาวะปกติ และกลับมาเป็นเมืองแห่งรอยยิ้มอีกครั้ง กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์โลกของสวนสัตว์ดุสิต เป็นหนึ่งในกิจกรรมคืนความสุข ที่มีเกมจิ๊กซอว์ให้ร่วมสนุก และมัสคอตสัตว์น่ารักให้ทุกคนร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ทางสวนสัตว์ก็ได้มีนโยบายในเรื่องของการคืนความสุขให้ประชาชนโดยนำพวก กะโหลกสัตว์ตัวอย่างสัตว์มาให้ชมกันเป็นการศึกษาหาความรู้ และนอกจากนั้นก็ยังเอานำมาสคอตมาให้ ประชาชนทั่วไปเด็กๆได้ร่วมถ่ายรูปด้วย แล้วก็มีการสมัครสมาชิกสโมสรผู้รักสวนสัตว์
ภายในงานยังรวมสินค้าแนวสตรีทสไตล์มาขายในราคาย่อมเยา เพื่อนำรายได้บางส่วนร่วมบริจาคให้มูลนิธิต่างๆ นอกจากนี้คนที่มาร่วมงานยังได้อิ่มอร่อยกับอาหารเลิศรสจากทุกทิศทั่วไทยที่มารวมไว้ให้เลือกสรร อีกทั้งเพลิดเพลินกับเสียงดนตรีจากนักร้องดังและการแสดงพื้นบ้านจากเยาวชนไทย ขับกล่อมตลอดทั้งงาน
งาน Thailand Happiness ที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมากค่ะ จะเห็นได้จากจำนวนคนที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
นักศึกษากลุ่มนี้ใช้เวลาหลังเลิกเรียนมาเดินเที่ยวงาน พวกเขาบอกว่ารู้สึกผ่อนคลายและประทับใจกับการเดินเที่ยวงานบนท้องถนนในวันนี้ และอยากให้มีงานคืนความสุขแบบนี้ทั่วประเทศไทย เพราะอยากให้คนไทยมีความสุขกันทั่วหน้า
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมนะคะค่ะเพราะว่าเออเป็นกิจกรรมคืนคืนความสุขให้กับประชาชนเนาะคือหลังจากที่เราเออมีความเครียดหรือว่าความสุขห่างหายไปนานเนี่ยการจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยก็เป็นกิจกรรมที่ดีเนาะทำให้แบบว่าได้มาร่วมเออทั้งมีซื้อของแล้วก็มีดนตรีเพราะๆฟังด้วยค่ะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างให้ความสนใจกับหลากหลายกิจกรรมที่จัดขึ้น บอกว่ามีความสุขไม่กังวลกับสถานการณ์การเมืองที่ผ่านมา อย่างคริสโตเฟอร์และคอนเนอร์ที่รู้สึกหลงรักเมืองไทย และดีใจที่มีกิจกรรมคืนความสุขในครั้งนี้
How do you feel about uh, Thailand Happiness Street Festival?
Mm, very good.
Mm, do you like it?
Yes, yes.
How do I feel? I feel happy.
Uh, Uh, do you concern political situation in Thailand?
No comment.
กิจกรรมสร้างความสุข เรียกความเชื่อมั่นให้กลับคืนสู่เมืองไทยในครั้งนี้ ถือเป็นการเรียกรอยยิ้มของคนไทย และแขกผู้มาเยือนบ้านเราได้เป็นอย่างดี แม้กิจกรรมจะจบไปแล้ว แต่ความสุขและรอยยิ้มยังคงอยู่ ซึ่งทำให้ประเทศไทยกลับมาเป็นสยามเมืองยิ้ม ในสายตาชาวโลกได้อีกครั้ง สวลักษณ์ชะอ้อนชมถ่ายภาพ ออนอุสาพรหมออส ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน